ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขเด็ดสี่แยกคอกวัวมาแล้วพี่น้อง ครับ ก็มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาตามเนาะครับเนาะหลายอย่าง ครับ เดี๋ยวพ่อแต้มก็จะทยอยลงให้นะครับเนาะเลขลับวงในกับ ยังบ่มานะพี่น้องเด้อ ครับ ก็สิมาแตะพวกอะ เลขเด็ดเซียนหนองคายก็มาแล้วเลขเด็ดเซียนชัยวานก็มาแล้วแต่ว่ายังบ่ทันได้ลง นะครับเดี๋ยวก็จะย่อยลงให้นะพี่น้องเนาะ ครับมือวันที่หนึ่งเมษายน หกเจ็ดนะพี่น้องเนาะรัฐบาลไทยเฮาออก แปดศูนย์สาม สี่แปดหนึ่ง ครับเลขล่างก็ออกเก้าศูนย์นะครับ ครับส่วนเลขหน้าได้พี่น้องเนอะเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งสองสอง หน้าครั้งที่สองแปดศูนย์เก้า ท้ายครั้งที่หนึ่ง ห้าห้าเก้าท้ายครั้งที่สอง เก้าสี่เจ็ดนะพี่น้อง ครับเป็นยังไงน้อมีผู้โศกผู้หมันบ่น้อพี่น้อง ครับเลขเด็ดสี่แยกคอกวัวพี่น้อง อัน น้ำถือพี่น้อง <laughs> ครับหนึ่งเมษายนสองห้าหกเจ็ดนาะครับเนาะเลขเด็ดสี่แยกคอกวัว ครับเลขในตารางครับสามสองศูนย์เจ็ดเก้าหก ครับส่วนพนมเด่นบนล่างบ่ครับสองกับเก้าเน้นที่เก้า ครับ เก้าศูนย์เข้าตรงๆนะพี่น้องเด้อแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เน้นให้เน้นเก้าสี่เก้าเจ็ด นะครับ ก็ถือว่าเข้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาไผโศกไผมันพอเตรียมก็ดีใจนำนะครับเด้อ ไผบ่โศกบ่มันมื้อนี้พอเตรียมพามาตามต่ออีกเนาะครับเนาะ ครับเอาเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะครับพี่น้อง สิบหกเนาะพี่น้องเนาะ สิบหกเมษายน ครับเลขเด็ดสี่แยกคอกวัวนะครับ ครับมาเบิ่งเลขในตารางก่อนนะพี่น้องเด้อ ซาเดียกะสร้างมันได้พี่น้องเนาะ หนึ่ง สาม ห้า หก สี่ เจ็ดนะครับ ชัดเจนบ่พี่น้องหนึ่งสามห้าหกสี่เจ็ดนะครับเด้อเลขในตาราง ครับวันนี้เพิ่นเอามาเด่นบนล่างพี่น้อง สามกับหกนะครับ สามกับหกเน้นที่สามพี่น้อง ครับส่วนจับคู่นะครับ สามห้า สามหก สามเจ็ดนะครับ หกนะครับ หกหนึ่ง หกห้า หกสี่นะครับ ครับเน้นสามหกสามเจ็ดได้พี่น้องเด้อ แต่ว่าสามหาตัวหนึ่งเข้ามาเข้าเก่านะครับ ครับ เลขสามตัวพี่น้อง ครับแค่นี้พี่น้องสามสองหางเลขสามตัว ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับ เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อเลขเด็ด สี่แยกคอกวัวนะครับงวดวันจัดงวดวันที่สิบหกเมษายนสองห้าหกเจ็ดนะครับ ครับส่วนเลขในตารางกันหนึ่งสามห้าหกสี่เจ็ดแต่พี่น้องเริ่มมาจับเอาแน่ก็ได้ เอฟ ซี มัก แต่เพิ่นจับมาให้ตั้งสี่นะครับเนาะบนล่างนะครับ สามกับหกเน้นที่สาม ครับสามห้าสามหกสามเจ็ด หกหนึ่งหกห้าหกสี่ ครับส่วนเลขสามตัวกับศูนย์สามเจ็ดศูนย์สามหกนะพี่น้องเนาะ เอามักชอบตัวใดก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ เนาะครับเนาะครับพ่อแต้มก็ขอเน้นย้ำไว้นำอีกเด้อพี่น้องเด้อ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะครับเนาะ ครับขอให้เขาแห้งๆรวยๆอีกพี่น้อง ครับ เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆเข้าตรงๆอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาเขามาแล้วอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม